นี่หมูทอดไม่บอกสูตรใครด้วย <laughs> หมักเสร็จ ทอดเลยไม่บอกสูตรใคร หอมแน่ เนอะ จืดๆทอดแบบจืดๆ ต้องจิ้มน้ำจิ้มอ่ะใส่น้ำจิ้ม
อุ้ยสุกแล้วเหรอ ไม่ให้มันแห้งกว่านี้อีกนิดเหรอ
มันแห้งแล้วมันจะหมดแล้วนะ <laughs> ละลายไขมัน มันจะหมดแล้วนะ
หนูต้องเอาพุงพี่ไปทอดไหม
ใช่
<laughs> นี่ วันนี้เรามีเมนูอะไรกับอะไรคะ
เมนูหมูทอดกับยำคนเต็กไม่ใช่ยำเขาเรียกยำอะไร
ยำเส้นแก้ว
เอามาดูมาดูมาดู
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะเราจะลง คือถ้าหมูไม่ถึงกิโลเรา อุ้ย
<laughs> ร้อนไหม ร้อนไหม ขอโทษโดนอะไรอ่ะ เข้าขา
ก็เราจะให้มาดูหมูทอดนะคะ
เจ็บไหม เจ็บไหมน้อง
เจ็บสิพี่หนึ่ง นี่ มันไม่มีแสงเลยนะคะ
น้ำมันลงที่ขามึง
เจ็บ
ไหม้กันเลยทีเดียว พี่ชิมให้ดูนะ น่าจะกรอบจนฟันหัก โอ้โห
เป็นปาก
ไม่ได้แปรงฟันมาแน่เลย หมูนี่ อีกาโมกันนะ <laughs> คนละรายการ
คนละรายการเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
อร่อยมากเลย ลองชิม
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยกินกับข้าว
โอเค สำเร็จสมบูรณ์